Also จบลงไปแล้วนะครับกับเกมการแข่งขันนะครับ EM Qualifikation zur Viertelfinale สรุปว่า Tschechien นะครับ สาธารณรัฐเช็ก zieht ins EM Viertelfinale ein เข้าไปเรียบแล้วเรียบร้อยนะครับ รอบ Viertelfinale หรือไม่ก็คือรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับ 2021 ในครั้งนี้นะครับ โดยชนะไป 2-0 นะครับ 2-0 นะครับ เช็คได้ 2 ประตูนะครับ ส่วน Niederlande กังหันสีส้มนะครับทำประตูไม่ได้เลยนะครับ ก็ตกรอบไปสำหรับเช็คนะครับ Tschechien นะครับ ก็จะไปพบกับเดนมาร์กในลำดับต่อไป